เอ้ยสองโจมสองจู่จองสองของอาว งามราวเทวราชบน สวรรค์ คุณต่อคุณห่อนยำเยงกลัวเกรงการ ควานต่อควานมิได้พราน วาน ไทย ลันคเชนชัยเย ตเดชชงัด แวงเวียง เบี่ยงเสียนสะบัดพลัดลงตาย เห็นได้ที่ภูทะเรศปกเกตไทย ในทันใด ฟาดเงาทรง ตรงปัด จา
ห่างจากตัวเมืองสุพรรณบุรีไปทางเหนือราว 20 กิโลเมตร มีซากพระเจดีย์ใหญ่อายุเก่าแก่หลายร้อยปี ดอนเจดีย์ที่ตำบลหนองสาหร่ายแต่เดิมนี้ คือสมรภูมิโบราณที่พระนเรศวรเจ้าทรงกระทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชาแห่งหงสาวดี เมื่อวันจันทร์เดือนยี่ แรม2ค่ำ ปีมะโรง จุลศักราช 954 ตรงกับวันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2135 และพระเจดีย์องค์นี้คืออนุสรณ์แห่งชัยชนะ ณ ชัยภูมิมหายุทธครั้งสำคัญ เป็นจุดพลิกผันแห่งชะตากรรมของราชอาณาจักรอยุธยา ที่พุกามประเทศมิอาจฟื้นตัวกลับมาบีทากรุงศรีอยุธยายาวนานกว่า100 ปี เจดีย์โบราณนี้ถูกค้นพบในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 และพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงสักการะบวงสรวงเมื่อปี 2456 ต่อมามีการสร้างเจดีย์แบบลังกาองค์ใหญ่ครอบเจดีย์องค์เดิม และสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงพระคชาธานออกศึก หล่อด้วยสำริดถือพระแสงของง้าวหล่อด้วยโลหะรมดำ ฐานล่างสลักภาพนูนต่ำเป็นภาพยุทธหัตถี และภาพตอนประกาศอิสรภาพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดเมื่อวันที่ 25 มกราคม พุทธศักราช 2502 พระบรมราชานุสรณ์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่อำเภอดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรีนี้ เป็นสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งค่ะ ที่ทำให้ปวงชนชาวไทยได้ตระหนักรู้และน้อมรำลึกถึงวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช กษัตริย์นักรบผู้เกรียงไกร ผู้คนต่างพากันมาถวายสักการะพระองค์ท่าน ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการ ทหาร ตำรวจ หรือพลเรือนทุกหมู่เหล่า ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีวัดโบราณครั้งกรุงเก่าชื่อวัดทอง สร้างโดยสมเด็จพระปฐมบรมมหาชนก แห่งพระราชวงศ์จักรี พระนามเดิมว่าทองดี มีอัครชายาว่าดาวเรือง เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงปราบดาภิเษกและสร้างกรุงเทพมหานครเป็นราชธานีแล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปฏิสังขรณ์วัดทองที่ถูกทิ้งร้างมาตั้งแต่กรุงแตก แล้วพระราชทานนามใหม่ตามชื่อของพระราชบิดาและพระราชมารดาว่า วัดสุวรรณดาราราม ภาพจิตรกรรมฝาผนังภายในพระวิหารของวัดสุวรรณดาราราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นภาพวาดสีน้ำมันบนผนังปูน บอกเล่าเรื่องราวพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะ วาดโดยพระยาอนุศาสตร์จิตรกร ซึ่งท่านเป็นช่างภาพหลวงในสมัยรัชกาลที่ 6 ถึงรัชกาลที่ 7 นะคะ ภาพชุดนี้วาดเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช 2474 ค่ะ ลักษณะเด่นของจิตรกรรมฝาผนังที่นี่ก็คือภาพขนาดใหญ่สวยงาม ใช้เทคนิคการวาดแบบตะวันตกนะคะทำให้มีมิติมีแสงเงา แต่ภาพที่มีขนาดใหญ่ที่สุด แล้วก็เป็นเหตุการณ์สำคัญสะท้อนถึงวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ก็คือภาพยุทธหัตถี หรือการรบบนหลังช้างของสมเด็จพระนเรศวรกับพระมหาอุปราชานั่นเองค่ะ พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทุ่งภูเขาทอง ตำบลลุมพลี อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งที่บอกเล่าเรื่องราวของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้อย่างสมพระเกียรติ จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ พื้นที่แห่งนี้เคยเป็นสถานที่ตั้งทัพ และเป็นสมรภูมิสำคัญที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงทำศึกเพื่อป้องกันไม่ให้กองทัพพม่าเข้าไปถึงเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยาค่ะ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้มีพระราชสวนีให้สร้างพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชขึ้นณบริเวณนี้เพื่อเทิดพระเกียรติองค์มหาราชนักรบ โดยบริเวณฐานของพระบรมราชานุสาวรีย์มีการสลักภาพนูนต่ำบรรยายพระราชประวัติและวีรกรรมต่างๆของพระองค์ท่าน รวมทั้งมีการจำลองเครื่องราชูปโภคสำคัญประดับไว้ทั้ง4ทิศ พระราชประวัติและวีรกรรมสำคัญที่สลักไว้รอบฐานพระบรมราชานุสาวรีย์ 11 ภาพ เช่น ตอนชนไก่ในกรุงหงสาวดี ตอนยิงพระแสงปืนต้นข้ามแม่น้ำสะโตง พระแสงดาบคาบค่าย และตอนประกาศอิสรภาพณเมืองแครง ส่วนเครื่องราชูปโภค 4 อย่างได้แก่ พระแสงปืนต้นข้ามแม่น้ำสะโตง พระแสงดาบคาบค่าย พระมาลาเบี่ยง และพระแสงของ้าวแสนพลพ่าย สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2544 นับตั้งแต่มีชนชาติไทย บูรพมหากษัตริย์ได้ทรงนำทัพเข้าทำสงครามเพื่อปกป้องดินแดนของบรรพบุรุษ จนสามารถดำรงความเป็นเอกราชและรักษาอธิปไตยของชาติมาจนถึงทุกวันนี้ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงเป็นกษัตริย์ลำดับที่ 19 แห่งกรุงศรีอยุธยา พระองค์ได้รับการยกย่องว่าเป็นวีรกษัตริย์ผู้กล้าหาญในการกอบกู้เอกราชจากพม่า ในช่วงเวลาเพียง 15 ปีในการครองราชย์ พระองค์ทรงสร้างให้อยุธยามีความแข็งแกร่ง จนสามารถยกทัพไปตีกรุงหงสาวดีได้เป็นครั้งแรก และครั้งเดียวในประวัติศาสตร์ พระองค์จึงเป็นศูนย์รวมจิตใจของกำลังพลทุกคนในกองทัพ ในฐานะนักรบที่องอาจ กล้าหาญและมีพระปรีชาสามารถในการรบ วันที่ 18 มกราคมของทุกปี ซึ่งเป็นวันครบรอบวาระที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงกระทำยุทธหัตถี มีชัยชนะ แผ่พระบารมีให้ปรากฏในประวัติศาสตร์ชาติไทย จึงถูกกำหนดให้เป็นวันสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และวันยุทธหัตถี เพื่อรำลึกและเทิดพระเกียรติพระองค์ท่าน และเป็นที่มาของวันกองทัพไทย และวันกองทัพบก นอกจากนี้กองทัพบกยังได้อัญเชิญพระนามของพระองค์ตั้งเป็นชื่อค่ายและกองกำลังป้องกันชายแดน ได้แก่ ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจังหวัดพิษณุโลก และกองกำลังนเรศวรจังหวัดตาก และหากผู้ใดหรือหน่วยใดกระทำการสู้รบอย่างกล้าหาญกับราชศัตรู ก็จะได้รับพระราชทานเหรียญกล้าหาญซึ่งมีพระบรมรูปทรงกระทำยุทธหัตถีเป็นเครื่องเชิดชูเกียรติคุณ หลักฐานในอดีตระบุว่าวันที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชมีชัยชนะในยุทธหัตถีเป็นวันที่ 25 มกราคม กองทัพบกจึงกำหนดให้เป็นวันกองทัพบกตั้งแต่ปี 2494 ต่อมาเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2548 คณะรัฐมนตรีได้มีมติเปลี่ยนแปลงวันยุทธหัตถีเป็นวันที่ 18 มกราคม ตามการตรวจสอบข้อมูลทางประวัติศาสตร์ใหม่ รวมทั้งตามมติสภากลาโหม กองทัพบกจึงได้ถือเอาวันที่ 18 มกราคม เป็นวันกองทัพบกนับแต่นั้นเป็นต้นมา มีการจัดกิจกรรมน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของอดีตวีรมหากษัตริย์ และความเสียสละของเหล่าทหาร และการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ และนี่ก็คือที่มาของวันกองทัพบก วันสำคัญที่ย้ำเตือนให้ทหารทุกนาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งทหารบก ซึ่งเป็นกำลังรบหลักของประเทศ พึงระลึกถึงด้วยความภาคภูมิใจ ปลุกใจให้รักและหวงแหนชาติบ้านเมือง พร้อมที่จะสละชีวิตและเลือดเนื้อเป็นชาติพลี เพื่อรักษาแผ่นดินนี้ ไว้เป็นมรดกให้ลูกหลานไทยสืบไป สวัสดีค่ะ